วันนี้ที่เราได้ปิด หีบในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ เรามีผู้มาใช้สิทธิ์ในฝ่ายของลูกจ้าง 18.36% ส่วนในฝ่ายนายจ้าง เรามีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง 46.82% ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีเวลา 2 ปี ซึ่งประกันสังคมเนี่ยประกอบด้วย 3 ฝ่าย ก็คือฝ่ายรัฐ 7 คน ฝ่ายนายจ้าง 7 ฝ่ายลูกจ้าง 7 ก็คือไตรภาคีอีกส่วนหนึ่งของประกันสังคม
อาทิตย์ที่จะถึงสัปดาห์พรุ่งนี้ถึงวันที่ 8 อาจจะมีการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เพื่อที่จะพิจารณารับรองผล หลังจากรับรองผลแล้วก็จะประกาศเป็นทางการอีกทีครับ
ซึ่งมีความบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมีความสำคัญนะคะที่จะมาดูแลกองทุนประกันสังคมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะมีมูลค่า 2.3 ล้านล้านบาทค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
ในช่วงนี้ ค่ะเดี๋ยวรอติดตามผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้คืนนี้นะคะ 2-3 ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นเราขอไปลุ้นคะแนนที่กำลังนับอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ
ค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ